สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะพามากินขนมปัง thousand layer นะคะ มีสองแบบด้วยกันก็คือ แบบอันใหญ่กับแบบอันเล็กค่ะชโนจะรีวิวแบบอันใหญ่ส่วนอันเล็กจะให้น้องรีวิวนะคะ นี่ไปดูกันเลย อย่างแรกเราต้องไปเวฟนะคะ สามสิบ วินาทีค่ะ ใส่เข้าจานไปเลยให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ ปิดเข้าไปเลยค่ะ สามสิบ วิเท่านั้น เปิดออกมาก็ได้แล้วค่ะทุกคนร้อนมากเลยนะคะอืมแล้วก็มาลอกกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน โอ้โห ดูแผ่นหนามากเลยสโนว์ลอกมันก็ขาดออกมาอย่างนี้เลยค่ะทุกคน พยายามลอกต่อไปเรื่อยๆ ลอกแทบไม่ออกเลยค่ะ มันร้อนมากสโนว์ก็แบบฮ่าทนร้อน <laughs> ตอนนี้สโนว์รู้สึกว่าลอกไม่ไหวแล้วค่ะ จะให้คนอื่นลอกแทนแล้ว แม่ก็มาลอกให้นะคะ นี่กินกันเลยดีกว่าค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน
ขนมปังอันเนี้ยคนไทยจะเรียกว่าขนมปังพันชั้นค่ะ
สโนว์ชอบมากๆเลย นี่ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าลอกไปหลายชั้นแล้วทำไมมันยังเหลือเยอะอยู่เลยคะเนี่ย โอ้ยร้อนจะตายแล้ว บ๊ายบาย